ไม่ต้องเทยกมา ยกมาตากเออไม่แห้งไม่ทัน ที่ประเทศคู่คู่ไหนคู่ไหน
เรือ
เร็วๆเดือดร้อนไม่สบายเร็ว เร็ว
อุ้ยรถ
เอ้ยตากคู่กันสิ เป็นคู่คู่ เฮ้ย
ว่าเสร็จงาน ว่ายัง เสียงจากเครื่องบินยาก
เออเสียงเหมือนเครื่องบินมองไม่เห็นแล้วแดดมันแรง
เสร็จแล้ว
ตาเสีย ร้อน <laughs> เอารีบแล้วแล้วพอแล้วแดดร้อนแล้วเลย